สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบเจาะลึกและข้อมูลน่ารู้ในวงการยานยนต์สำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์โดยเฉพาะรถกระบะรถ SUV หรือรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถกระบะ 4x4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่ฮือฮาและถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการรถยนต์ทั่วโลก โดยเฉพาะในตลาดเอเชีย ซึ่งก็คือ BYD Shark 4x4 รุ่นปี 2025 รถกระบะจากค่ายจีนที่กำลังรุกตลาดอย่างหนัก และมาแรงแบบไม่เกรงใจใคร หลายคนคงรู้จัก BYD กันดีอยู่แล้วในฐานะผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารายใหญ่จากประเทศจีน โดยเฉพาะรถยนต์ EV ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรุ่น Dolphin Seal หรือ Atto 3 แต่สำหรับปี 2025 นี้ BYD ได้ก้าวกระโดดอีกขั้นด้วยการเปิดตัวรถกระบะ 4x4 รุ่นแรกของแบรนด์ที่มาพร้อมชื่อเท่ๆว่า Shark หรือฉลามนั่นเอง BYD Shark ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการรถกระบะที่มีความแกร่ง ดีไซน์ดุดันเทคโนโลยีทันสมัยและขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด ซึ่ง BYD เลือกใช้เทคโนโลยี Plug-in Hybrid ในการขับเคลื่อน Shark รุ่นนี้ โดยยังคงให้สมรรถนะการขับขี่แบบรถกระบะออฟโรดอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน BYD Shark 4x4 ปี 2025 มากับหน้าตาที่ดูทรงพลังและบึกบึนตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าแบบใหม่ที่ออกแบบให้มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ BYD มีโลโก้ Shark เด่นชัดอยู่ด้านหน้าพร้อมไฟหน้า LED แบบแมทริกที่ให้ความสว่างคมชัดและระบบไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวัน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัด ลากยาวจากด้านหน้าไปถึงท้ายรถเสริมความบึกบึนด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้อแม็กอัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยบันไดข้างเป็นแบบ built-in ที่ออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถเสริมด้วยกระจกมองข้างไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และราวหลังคาสำหรับบรรทุกสัมภาระ ด้านท้ายรถมีไฟท้าย LED แบบ light bar ที่เชื่อมไฟทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมกันชนท้ายดีไซน์ดุดันที่เสริมแผ่นเหล็กกันกระแทกมาให้ด้วย ฝาท้ายเป็นแบบ soft open ที่เปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลและรองรับน้ำหนักสัมภาระได้อย่างดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ BYD Shark 4x4 ก็ไม่ธรรมดาเพราะมาในสไตล์หรูหราทันสมัยเหมือนรถ SUV มากกว่ารถกระบะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ4ก้านหุ้มหนังเดินด้ายสีตัดตัวมาตรวัดเป็นหน้าจอดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วส่วนจอกลางเป็นหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและกล้อง 360 องศา เบาะนั่งภายในใช้วัสดุระดับพรีเมียม เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สบายทั้งครอบครัว หรือจะใช้เพื่อบรรทุกสัมภาระก็ทำได้อย่างดีเยี่ยม มาถึงเรื่องขุมพลังซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ BYD Shark 4x4 ปี 2025 คันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบ Plug-in Hybrid หรือที่ทาง BYD เรียกว่า DMI Dual Mode Intelligent ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมเฟอร์รอสฟอสเฟต Blade Battery ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ BYD กำลังรวมของทั้งระบบอยู่ที่ประมาณ 430 แรงม้า แรงบิดกว่า 650 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง 6.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะ 4x4 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น normal Sport Snow Mud หรือ Rock ตามสภาพถนนและการใช้งานจริงอีกทั้งยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบควบคุมการลื่นไถลที่ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มมาให้ไม่แพ้รถหรู ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับ ระบบตรวจจับมุมอับสายตา ระบบกล้องรอบคันและถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก BYD Shark ยังสามารถชาร์จไฟบ้านแบบ AC ได้ และรองรับการชาร์จด่วน DC ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้จาก 30%ไปถึง 80%ภายในเวลาเพียง 30 นาทีทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด และที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องราคา BYD Shark 4x4 รุ่นปี 2025 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยช่วงครึ่งหลังของปีนี้ โดยราคาคาดการณ์เริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 1,290,000 บาทไปจนถึง 1,590,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อรวมถึงรุ่นสูงสุดที่อาจมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบถุงลมและอุปกรณ์ออฟโรดแบบจัดเต็มอีกด้วย ซึ่งราคานี้ถือว่าแข่งขันได้อย่างมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มกระบะ 4x4 พลังงานผสมหรือแม้กระทั่งดีเซลรุ่นท็อปของค่ายต่างๆ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความแรง ความหรูและความทันสมัยพร้อมกับความประหยัดน้ำมันและเทคโนโลยีล้ำหน้า BYD Shark 4x4 ปี 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และอาจเป็น game changer ตัวจริงของตลาดรถกระบะเมืองไทยในปีนี้เลยก็ว่าได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจาะลึก BYD Shark 4x4 รุ่นปี 2025 ใครที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้ หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่า BYD Shark จะสามารถสู้กับคู่แข่งในตลาดอย่าง Ford Ranger Toyota Hilux Revo หรือ Isuzu D-Max ได้หรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันเป็นประจำเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ